สวัสดีค่ะครูส้มนะคะกล้องอาจจะไม่ชัดมากนะส้มยังไม่ค่อยถนัดวิธีนี้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรา มาเริ่มส้มจะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีนะคะเพราะว่าเวลาที่เราแบบดูโน้ตเนี่ยมีคนส่งมาหลังไมค์นะคะแอดมินหลังบ้านฝากบอกมาว่าเขาอยากจะเล่นเพลง pop ได้บ้างสำหรับคนที่ดูติดตามอยู่ในเพจ Perform ใช่ไหมคะมันก็จะมี part ที่ ส้มจะมาให้ความรู้ด้วยนะคะทีนี้ก่อนเราจะเล่นเพลง pop ได้เนี่ยนะคะก่อนอื่นต้องรู้ทฤษฎีก่อนก็เลยวันนี้จะมาลองสอนทฤษฎีเบื้องต้นดูเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเราไปกันเลยนะคะส้มแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง โอเค ชวบ สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะแชร์หน้าจอให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแบบทฤษฎีจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเราไม่จำเป็นต้องหลีกหนีหลีกเลี่ยงมันขนาดนั้นนะคะ อันนี้เป็นเพลงที่ต้องสอนเด็กนะเดี๋ยวข้ามมาเป็นสีอื่น โอเคหน้าเปล่าๆเนาะเดี๋ยวเราดูกันตรงนี้ค่ะทฤษฎีดนตรีแค่เบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อที่จะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ดราม่านะเป็นทฤษฎีเพื่อที่เราจะได้แบบพอที่จะเล่นเพลง pop ได้หรือว่าเข้าใจว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันนะคะเริ่มเลยเอาตั้งแต่ basic เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวส้มไปตรงนี้ สิ่งที่เราต้องรู้จักนะคะก็คือ สิ่งนี้ด้วยเวลาเราจะอ่านโน้ตดนตรีนะคะ มันจะมีสิ่งที่ส้มกำลังเขียนอยู่นี้เราเรียกมันว่าบรรทัด5เส้นลักษณะมันก็จะเป็นแบบเหมือนในภาพเลยก็คือเป็น5เส้น เป็น5เส้น4ช่องนะคะเราจะนับเส้นข้างล่างเป็นเส้นที่1เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือเส้นที่1 2 3 4 5เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใส่ตัวโน้ตเข้าไปนะคะใส่ตัวโน้ตเข้าไปเพื่อเราจะอ่านได้ว่าโน้ตตัวนั้นอ่ะมันชื่อตัวอะไรมันต้องเล่นตรงไหนนะคะก็ จะมี5เส้นแล้วก็มีช่องด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4ช่องนะคะ สีเขียวแล้วกันช่องที่1 2 3 4เห็นปะ เป็น5เส้น4ช่องนะคะทีนี้ เวลาเราอ่านโน้ตดนตรีเนี่ยค่ะมันจะเหมือนกับว่าเหมือนเราขึ้นบันไดบ้านเลยคิดถึงเวลาเราขึ้นบันไดเนี่ย ถ้าเราอยู่ชั้นบนสมมติเราอยู่ชั้น5เนี่ยตรงนี้บังโอเคสมมติเราอยู่ชั้น5เนี่ยค่ะก็เป็นชั้นที่สูงเสียงก็จะสูงโอเคไหมชั้นบนนะคะหรือว่าชั้น5เสียงก็สูงแสดงว่าโน้ตยิ่งขึ้นมาทางเนี้ย ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเท่าไหร่นะคะจะเป็นโน้ตที่เสียงสูง เขียนย่อๆแล้วกันเนาะ ว่าเป็นโน้ตสูงนะคะ โน้ตยิ่งลงมาเสียงต่ำเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะเป็นเสียงต่ำคิดถึงชั้นเวลาเราขึ้นชั้น5ก็ต้องสูงกว่าชั้น1อะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้นนะคะโดยที่ตัวโน้ตที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ขอใช้สีแดงเนาะมันก็จะเป็นโน้ตที่มี2แบบด้วยกันคือ2แบบใหญ่ๆนะคะ1ก็คือโน้ตที่อยู่ในช่องนี่ก็คืออันนี้คือโน้ตในช่องที่1นะคะโน้ตในช่องที่2โน้ตในช่องที่3โน้ตในช่องที่4นะคะ แล้วก็ สีน้ำเงินละกันแทนด้วยโน้ตที่ทับเส้น หรือว่าบางตำราจะเขียนว่าโน้ตคาบเส้นก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้เป็นโน้ตที่อยู่ทับเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4แล้วก็เส้นที่5นะคะ เพราะว่าบรรทัดเรามี5เส้นเหมือนที่ส้มบอกไปนะคะ ทีเนี้ยข้างหน้าบรรทัด5เส้นนะคะ ปกติเราเจอโน้ตดนตรีเนี่ย เราจะเจอสัญลักษณ์พวกนี้ด้วยนะคะ มันคือสัญลักษณ์ของกุญแจประจำหลัก เดี๋ยวต้องขอเขียนในบรรทัดถัดไปเลยดีกว่า กุญแจประจำหลักนะคะ ต้องเขียนบรรทัด5เส้นเหมือนเดิม อ้าวทำไมนี้ โอเค กุญแจประจำหลักจะเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องเขียนบรรทัดก่อนนะ 2 3 4 แล้วก็5นะคะ คุณจำเป็นต้องรู้เบสิกพวกนี้เพื่อที่จะทำให้คุณสามารถอ่านโน้ตอย่างน้อยอ่ะควรจะอ่านมือขวาได้นะส้มว่าวิธีที่มันเป็นสากลคืออ่านโน้ตดนตรีค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขเนี้ย สำหรับส้มมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกเพลงขนาดนั้น หรือมันแทนสัญลักษณ์ทางดนตรีทั้งหมดไม่ได้นะคะ ทีนี้อ่ะเริ่มเลย ส้มอยากให้รู้จักกุญแจ2กุญแจนี้สำหรับคนที่เล่นเปียโนนะคะ ก็คือกุญแจนี้ก่อนปึ๊บ ก็คือกุญแจซอนนะคะกุญแจซอนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้สอนสัญลักษณ์คร่าวๆนะ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนอ่านโน้ตต่อไปคราวหน้า อันนี้ก็คือกุญแจซอนนะคะ ให้รู้จักหน้าตาไว้ว่าหน้าอย่างนี้กุญแจซอนนะ แล้วก็แบบนี้ มีจุด2จุดนะคะ โดยที่หัวของมันนะต้องอยู่ตามที่ส้มบอกที่ส้มเขียนเลยนะเนี่ยหัวมันจะต้องอยู่ตรงเส้นที่เป็นเส้นที่4นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นโน้ตที่พิมพ์อ่ะมันอาจจะไม่เห็นหัวตรงนี้เท่าไหร่ ถ้ากุญแจเนี้ยควรต้องเห็นแหละสำหรับโน้ตตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโน้ตที่ชื่อว่าโน้ตกุญโทษทีค่ะ เป็นกุญแจที่ชื่อว่ากุญแจฟา กุญแจฟานะคะ นี่แหละสองกุญแจนี้เราจะได้เจอเวลาที่เราเรียนเปียโนนะคะ ก็ คร่าวๆในการอ่านโน้ตเนี่ยก็จะประมาณนี้ ทีนี้โน้ตที่เหมือนที่ส้มบอกไปนะคะ เห็นข้างบนใช่ไหมโน้ตที่แบบอยู่สูงขึ้นไปก็จะเสียงสูง อยู่ต่ำลงมาก็จะเป็นโน้ตเสียงต่ำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองที่กุญแจซอนกันก่อนหลักๆเนี่ยกุญแจซอนอย่างน้อยควรต้องอ่านได้นะ แล้วก็มือซ้ายเอาไว้อ่านคอร์ดก็ได้ เดี๋ยวลองคร่าวๆดูก็ได้ค่ะส้มลบก่อน ลบออกแป๊บ โอเคค่ะ ลองคร่าวๆดูนะคะส้มใช้สีแดงแทนละกัน โอเค เริ่มเลย โน้ตที่เราควรต้องรู้จักนะคะ สองตัวแรกนะคะ อันแรกก็คือตัวนี้ ทุกคนเรียนเปียโนส่วนมากเริ่มตัวนี้ โน้ตตัวนี้คือโน้ต middle C นะคะ middle C หรือว่าตัวโดนะคะ C คือตัวโดนะคะ ใครที่ยังไม่รู้สัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ยควรต้องกลับไปท่องเนอะเพราะเราเรียนดนตรีสากลมันก็ควรจะใช้ความเป็นสากลนิดนึงว่า โน้ตจะเป็นอย่างนี้ค่ะ G A B นี่คือเรียงตามลำดับนะคะ ก็จะเป็นโด เร มี ฟา ซอน หรืออ่านว่าโซนะคะ ลา แล้วก็ตัว T นะคะ สองตัวที่ส้มอยากให้รู้จักวันนี้ก่อนไปจำมาให้ได้ อันดับแรกเลยคือจำให้ได้ว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีที่แทนตัวโน้ตชื่อตัวโน้ตเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อันนี้คือตัว middle C นะคะ middle C ตรงนี้นะที่ส้มเขียนไว้ใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งที่ควรต้องรู้จักคือกุญแจนี้ชื่อกุญแจซอนโน้ตที่ตรงกับหัวกุญแจ ไหม ตรงกับหัวกุญแจนะ กุญแจชื่อกุญแจซอน โน้ตที่ตรงกับหัวกุญแจก็เป็นตัวซอนเหมือนกันนะคะ ไปจำสองตัวนี้มาก่อนนะคะคร่าวๆก็คือหน้านี้แหละเป็นหน้าที่เราต้องจำนะคะ อันดับแรกก็คือกุญแจนี้ชื่อกุญแจซอนนะคะ ถ้าว่ากันง่ายๆ ย้ำว่าง่ายๆนะ ส่วนมากก็จะเป็นมือขวานะคะ โน้ตที่มีขีดสั้นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเส้นน้อยเส้นเนี้ย นะคะ เรียกว่าเส้นน้อยนะ หรือ leger line นะคะ ก็คือ โน้ตที่อยู่แบบเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยคือ middle C นะคะ middle C หรือว่าตัวโดกลางนั่นเอง อีกตัวหนึ่งที่ควรต้องจำได้คือโน้ตที่ตรงกับหัวกุญแจซอนชื่อตัวซอนนะคะ นี่คือการบ้านนะ และก็ไปจำไอ้นี่มาให้ได้ค่ะว่า C คือโด D คือเร E คือมี F คือฟา G คือซอน A คือลา แล้วก็ B คือ T นะคะ หลักๆคร่าวๆวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาสอนต่อค่ะ บ๊ายบาย